รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี วีโวเซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group ร่วมกับ บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดู ผมอ๊อฟศุภณัฐนะครับ และวันนี้ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ยกโขยง ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ เช้าเช้าๆอย่างนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวกันไหนกันดี แต่ว่าตอนนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวที่ใจกลางเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชาครับ โอ้โห น่าเที่ยวมากๆ เมืองสวยสดงดงามมากๆแบบนี้ ผมจะพาคุณไปเที่ยว ไปกิน ไปชิมไปช็อปที่ไหน ตามมาดูกันเลยครับ ต่อให้จุ่มนานก็ยังมีความนิ่มอยู่ครับ แต่เนื้อของ สามหกหนึ่งเนี่ย นะ import เข้ามา มันมีความนุ่มละมุน
ครับ
ทานง่ายครับ พร้อมเดินตลาดกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่น้องหนองโพขอเสียงหน่อย
เฮ้ย
เออถ้าพร้อมแล้วไปลุยตลาดกันเลยครับ ไป
เอ้ย
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
สวัสดีครับคุณผู้ชม และตอนนี้นะครับ รายการเรานะครับก็อยู่ที่เสียมเรียบประเทศกัมพูชานั่นเองนะฮะแล้วแน่นอนครับตอนนี้เท่าที่ทุกคนเห็นกันเลยนะฮะเราจะมีอาหารกองอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดเลย เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ร้าน สามหกหนึ่ง นะครับ หรือ สามหกหนึ่ง นะครับ เป็นร้านชาบู สุดหรูครับ ระดับพรีเมียมที่อยู่ใจกลางของเสียมเรียบเลย อยู่พร้อมกับเจ้าของร้านและเชฟนะครับผมอ่ะสวัสดีนะครับ คือต้องบอกเลยว่าผมดีใจมากเลยที่ว่ามาถึงเสียมเรียบแล้วเนี่ย แต่เราก็ยังเจอเจอกับคนไทยอยู่
ครับใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นคนไทยโดยแท้เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ คือตอนแรกอะครับคือทางเราอะครับจะมาเปิดที่กัมพูชาก่อนเลยครับมันร้านที่ร้านชื่อว่าสามหกหนึ่งเพราะว่าตรงกับหลักกิโลที่สามหกหนึ่งที่กาลันพอดีอะครับแต่พอเจอช่วงโควิดเราไม่สามารถนำของเข้ามาได้เราก็เลยไปเริ่มเปิดที่จังหวัดสุรินทร์ก่อนนะครับเราก็เราก็เลยรู้สึกว่าพอแบรนด์เริ่มแข็งแรงปุ๊บเราก็เลยลงมาเปิดที่เสียมเรียบก่อนนะครับเพราะว่าที่กาลันที่เป็นสาขาแรกยังยังก่อสร้างไม่เรียบร้อยดีอะครับ
แล้วมาเข้าเรื่องอาหารกันดีกว่านะฮะนี่เราส่งออกมาจากสุรินทร์เอง
ครับ
โอเคงั้นแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละจานนี่เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้าง
โอเคครับเดี๋ยวขอแนะนำเป็นหมูก่อนเลยนะครับของทางด้านหน้าจานสีขาวนะครับ
หมู ครับ
จานแรกครับเป็นตัวเบคอนครับเป็นเบคอนหมูนะครับส่วนที่สองครับเป็นส่วนของสันคอนะครับแล้วก็สันนอกครับผมแล้วก็ตัวสามชั้นครับ
อืม ครับ
ครับผมต่อมานะครับเป็นจานเนื้อนะครับ
อืม
เป็นจานเนื้อของทางร้านเราเองนะครับสเลนบีฟ
ครับ
สามหกหนึ่งสเลนบีฟนะครับผมจานแรกจะเป็นส่วนของอ่าชักนะครับหรือว่าส่วนสันคอเนื้อ
ครับ
นะครับส่วนที่สองนะครับเป็นส่วนอ่าร่องซี่โครงนะครับผม
อืม
ร่องซี่โครงเนื้อครับที่สามเป็นส่วนสันในครับแล้วส่วนที่สี่เป็นส่วนอ่าใบพายครับผม
ใบพาย
ใช่ครับ
โอ้
แล้ววันนี้เราเสิร์ฟมากับน้ำซุปนะครับที่อ่าสามหกหนึ่งอ่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งนี้มีความนิยมมากนะครับเป็นซุปน้ำดำครับผมที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะครับแล้วก็เป็นซุปน้ำขาวหรือว่าทงคัตสึนะครับผมอีกหนึ่งตัวที่แนะนำเลยครับ
ครับ ครับ ครับเอาล่ะงั้นผมขออนุญาตชิมจากน้ำก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะชิมความอร่อยของเนื้อเราต้องเราต้องดูน้ำกันก่อนอ่ะตักเลยนะขอน้ำดำเพราะผมชอบน้ำดำมากอื้อฮือแค่น้ำก็อร่อยแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าได้มาตรฐานอย่างที่ผมผมเคยเคยมีความทรงจำกับการทานชาบูมาครับว่าน้ำดำรสชาติจะประมาณนี้เอาละครับเราชิมน้ำเสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็ต้องถึงเวลาชิมตัววัตถุดิบนะครับ
โอเคครับ
พระเอกเราต้องลองชิมเนื้อวัวก่อนสิเพราะว่ามีความเป็นพรีเมียม
ครับ
นะฮะลวกเลยอ่ะลวกน้ำดำเลยนะครับโอเคโอเคลวกประมาณนี้ได้ที่แล้วแต่น้ำจิ้มเนี่ยผมดูแล้วก็ยังสับสนนะครับเพราะว่ามีอยู่สี่อย่างผมควรที่จะเลือกอะไรอะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับน้ำจิ้ม โอเคครับอันนี้น้ำจิ้มนะครับของเรานะของร้านเรานะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
ครับ
ตัวฝั่งขวามือนะครับจะเป็นพอนสึครับผมตัวฝั่งซ้ายมือครับสีน้ำตาลนี่ครับจะเป็นอ่าซอสถั่วญี่ปุ่นครับ
ซอสถั่วญี่ปุ่น
ใช่ครับ
อืมพอนสึอันนี้อันนี้ผมปลื้มเลยนะชิมอันแรกก็ปลื้มแล้ว
ครับ
มีรสเค็มนะฮะแล้วตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มละมุนมากเลย
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับจุ่มนานจุ่มช้าหรือว่าจุ่มเร็วนะฮะแต่ว่าเนื้อเขาอร่อยมันมีความนุ่มละมุน
ครับ
ทานง่ายครับ
โอเคครับส่วนต่อมานะครับจะมีเทสเป็นส่วนของน่องซี่โครง
ร่องซี่โครง
นะครับผมใช่ครับน่องซี่โครงครับ
แล้วแบบสไลด์มา <laughs> แบบดีมากเลย เชฟสไลด์บางบาง
ครับครับ
แล้วถามถึงความสดใหม่ของเนื้อวัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยฮะเป็นแบบวันต่อวันเลยไหมฮะ
ครับ อ่าเราเราตัวนี้เราจะมีสต็อกเก็บไว้ครับเราจะใช่ครับจะมีการเบิกมาเก็บไว้อย่างดีเลยครับ
อ๋อสต็อกมา freeze ไว้เลย โอเคเรียบร้อยอ่ะต่อไป
ครับผมเป็นน้ำจิ้มถั่วญี่ปุ่นเลยครับตัวซับไม่ใช่
น้ำจิ้มถั่วญี่ปุ่นครับ
ครับ
เอาล่ะนี่นะครับคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับ
ทานง่ายไม่ฝืดคอมีรสชาติหวาน
มันมันครับครับผม
มันมัน ถือว่าเข้ากันดีทั้งทั้งสองอย่างเลยนะครับ
โอเคครับส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนสันในนะครับที่อยากให้พี่ได้ลอง
สันในเนี่ย น่าจะเป็นพระเอก
ครับ
นะของ ส่วนประกอบของเนื้อนี่เลยอะ
ครับในส่วนที่มีมันน้อยแล้วก็นุ่ม
มันน้อยนุ่ม
ครับ
อ่ะ โอเคย้อนกลับมาที่น้ำดำ เออ โอเคครับอ่ะได้เลยแล้วได้ที่แล้วนะครับ
ส่วนตัวน้ำจิ้มตัวต่อมานะครับผมจะแนะนำเป็นน้ำจิ้มสามหกหนึ่งเลยครับตัวนี้จะไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าท่านลูกค้าอยากทานนะครับแนะนำให้มาทานที่สามหกหนึ่งเท่านั้นนะครับ
โอ้ นี
ใช่ค่รับ
หรือสั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นะครับ
ได้ครับได้เลยได้เหมือนกันครับผม
อืม อารมณ์เนี่ย มาทางซีฟู้ดหน่อยๆ
ครับ
นี่ป่ะฮะ
ครับ
แต่สีเขาไม่ไม่ไม่ใช่ซีฟู้ดนะ
ครับผม
ครับ
ส่วนต่อมานะครับเป็นส่วนใบพายครับผมที่ทางร้านแนะนำครับ ตัวนี้จะมีเอกลักษณ์
ใบพาย
ครับผม ถ้าเกิดจะให้ตัวเนื้ออร่อยนะครับเหลือไม่เหนียวมากนะครับเราแนะนำเป็นแค่จุ่ม สองถึงสาม รอบแค่นี้ก็สามารถทานได้เลยครับ
จริงเหรอหนึ่งสองสาม
ใช่ครับ ครับผมนี่โอเคเลยครับพอเลยครับ
พอแล้วเลยพอแล้วเลยบางคนแบบอุ้ยรอสุกสุกสุก ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น
การกินครับผม การกินก็จะต่างกันนะครับผมครับ
ครับ
ตัวนี้รสชาตินะครับรสชาติจะไม่จัดจ้านจนเกินไปนะครับมีความเปรี้ยวหวานเหมือนกันครับ
อืมเฮ้ยอันนี้เปรี้ยวชัด
ครับ
เปรี้ยวหวานชัดมากครับติดดาวให้เลยครับกับสี่น้ำจิ้มนี้โอ้โหนี่ต้องบอกว่าอร่อยทุกอย่างนะครับผมแล้วก็
ครับ
วัตถุดิบเยอะมาก
ครับ
ผมคนเดียวคงจะกินไม่ไหวนะตอนนี้แน่นๆแล้วครับแต่รับประกันเลยว่าอร่อยมากเอาอย่างนี้ดีกว่าครับให้เจ้าของร้านนะครับคุณตีเนี่ยฝากหน่อยครับว่าร้านนี้เนี่ยโดดเด่นยังไงแล้วถ้าสนใจอยากจะมาทานมายังไงครับ
ครับ ครับ
ฝาก Facebook กับ ไอ จี ของร้านหน่อยครับ สามหกหนึ่ง three six one นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสาขาของเสียมเรียบเป็น สามหกหนึ่ง three six one เสียมเรียบนะครับ แล้วก็ ไอ จี สามหกหนึ่ง underscore three six one ครับขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมเจ้าของร้านคุณตีนะครับแล้วก็คุณเชฟ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
มากๆเลยนะครับพี่น้องชาวไทยชาวสุรินทร์นะฮะก็ขอบคุณนะครับที่มีอาหารอร่อยๆเนี่ยมาแนะนำแล้วก็
ครับยินดีครับยินดี
ครับผมแล้ววันนี้หวังว่าเราจะได้อิ่มหนำสำราญมีความสุขกันช่วงหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อกินเที่ยวช็อปหรืออะไรก็ตามตามผมมาดูกันดีกว่าครับ เชฟใหม่นะครับผมเชฟใหม่วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ที่จะไปเลือกวัตถุดิบกันนะครับเราจะทำเมนูอะไรกันครับวันนี้
วันนี้ต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพร้อมแล้ว ต้องถามข้างหลังว่าพร้อมเดินตลาดกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่น้องหนองโพขอเสียงหน่อย
เฮ้ย
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับ
vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงแน่นอนครับเราอยู่กันที่ประเทศกัมพูชานะครับและผมก็อยู่กับเชฟใหม่นะครับผมเชฟใหม่วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ที่จะไปเลือกวัตถุดิบกันนะครับเราจะทำเมนูอะไรกันครับวันนี้
วันนี้ต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนครับ
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนนะครับผมโห แค่พูดถึงชื่อก็นึกถึงบ้านแล้วนะครับคิดถึงกลิ่นหอมๆจากต้มแซ่บกระดูกหมูเลยวันนี้เราจะมาเดินที่ตลาดชื่อว่าอะไรครับ
ตลาดซาจะครับ
ตลาดซาจ้าอ่าพี่น้องหนองโพสวัสดีก่อนเลยครับผมวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้ตื่นแต่เช้าเลย
ใช่ครับ
เราพร้อมที่จะไปเดินตลาดซาจ้ากันแล้ว
ใช่ครับ
ปกติแล้วท่านเคยเอ่อคุ้นเคยกับเมนูนี้ดีไหมฮะ
เมนูนี้คุ้นเคยในประเทศไทยก็มีครับแต่ของรสชาติของกัมพูชาก็ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้เหมือนกันเลยผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ทดลองชิมนะครับแล้วก็จากฝีมือของเชฟใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพร้อมแล้ว ต้องถามข้างหลังว่าพร้อมเดินตลาดกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พี่น้องหนองโพขอเสียงหน่อย เออถ้าพร้อมแล้วไปลุยตลาดกันเลยครับไป
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
โอเควัตถุดิบของร้านนี้เราจะใช้เป็นซี่โครงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซี่โครง
คือคือตัวนี้ได้เลยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับนี่ครับซี่โครงของเรา
อ๋อ
อยู่ครับ
โอ้โห
สามารถเลือกได้เลยครับชอบขนาด
เอาเอาชิ้นไหน
เราต้องใช้ขนาดไหนกันล่ะ
เราก็จะใช้เป็นแบบซี่โครงอ่อนนะครับก็จะเป็น
ซี่โครงอ่อน
ชิ้นนี้เลยครับ
ดึงเลย
อ่อนครับ
โอเค
ชิ้นนี้
อันนี้เขาจะขายเป็นกิโล
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยก
เอ๊ะแต่ว่าที่นี่เขาไม่สับให้เรา
จะไม่มีสับครับที่นี่จะเป็นเนื้อเนื้อเป็นก้อนเลยครับ
อ๋อปกติเราเดินตลาดที่ไทยบ้านบ้านผมเนี่ยก็จะเลือกหมูสับไปเลย
ใช่จะไม่เหมือนกัน
มาเป็นก้อนเอาไปสับเอง
ใช่
โอ้เชฟเลยต้องออกแรงนิดนึงไปเอาไปสับอ่าบอกแม่ค้าเอาหนึ่งกิโล
เอาเอาเนื้อหนึ่งกิโลแล้วก็ ตับ
ตับด้วย อ๋ออ๋อถูกแล้วอ๋อนั่นแหละ ตับตับ
แถม
แถม
แถมให้
อ๋อออกุลเจริญ แถมแถม
กิโลมัน
ถุงหนองโพ
อ่าถุงหนองโพครับถุงโดเรมอน
ถุงครับ
จับมือ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณเจริญ วันนี้เราจะมีการนำหนองโพนี่เข้าไปปรุงด้วยนะครับเชฟ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ใส่ลงไปเลยครับพริกกับใบโหระพาครับ
โหระพา
เน้นๆไปเลย
ดูแล้วไม่หวงใบโหระพาเลยอ่ะ
ไม่ครับ
โหใส่ไปเต็มถ้วยเลย
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะครับและสถานที่แห่งนี้ชื่อร้านไทยอิสานคิทเช่นนะครับเสียมเรียบรับรองว่าสิ่งที่เราตามหากันวันนี้ก็จะมีสถานที่เที่ยวดีๆแล้วก็อาหารอร่อยๆนะครับและวันนี้ผมก็ต้องขอต้อนรับคุณนพนะฮะคณานะครับผมรองประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องอาหารนะขออนุญาตฝากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณหน่อยเลยว่าวันนี้มีอะไรมาฝากรายการเราบ้างครับ
ครับทางหนองโพก็วันนี้มีนมมาฝากกับทางชาวกัมพูชาครับผมก็มีนมหลายรสหลายรสชาติครับผมนมโคแท้ๆจากสหกรณ์ขนมโค ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยดื่มแล้วจะมีสุขภาพแข็งแรงครับผม
โอเคขอบคุณนะครับหนองโพนะครับขอบคุณครับและที่สำคัญนะครับเมื่อได้กลิ่นอาหารแล้วเราต้องมาคุยกับเชฟหน่อยเชฟใหม่ครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
เชฟใหม่เป็นคนไทย
ครับผม
แน่นอนที่มาอยู่ในเสียมเรียบนี่นานยังครับ
มาอยู่ได้หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีแล้วนะครับที่ร้านอาหารไทยอิสานคิทเช่นเสียมเรียบแห่งนี้วันนี้เนี่ยบอกได้ไหมครับว่าเราจะมาทำเมนูอะไรกันครับ
ขึ้นชื่อว่าอาหารอีสานก็ต้องต้มแซ่บครับ
ครับ ต้องต้มแซ่บเลยเดี๋ยวก่อนอื่นนะถามเลยว่าต้มแซ่บแต่ละที่แต่ละภูมิภาคเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับผม
คนชาวกัมพูชาเนี่ยนะฮะหรือเสียมเรียบเนี่ยเขาชอบอาหารแบบรสชาติแบบไหนกันเหรอฮะ
ก็จะเป็นรสชาติเหมือนคนไทยเป๊ะแต่จะไม่เข้มข้นเหมือนคนไทยก็จะจะ
ไม่เข้มข้น
soft ลงเรื่องเผ็ดเรื่องเค็มก็จะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่กินเผ็ดอยู่ได้
soft ลงหน่อยครับ ครับผม
นะฮะงั้นเรามาลองดูสูตรกันครับแล้วก็ดูวัตถุดิบกันว่าเราใช้อะไรบ้างในการประกอบอาหารในครั้งนี้ครับเอ้าเชิญเลยครับผม
ครับผม
ส่วนวัตถุดิบของที่นี่อย่างอย่างกระดูกหมูอย่างเงี้ยฮะก็ก็หาในพื้นที่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ก็ไปที่ตลาดก็มีของสดนี่ก็คือเรามาจ่ายตลาดที่นี่ก็คือสดสะอาดเหมือนกันครับ
สะอาดเหมือนกันอืม
ครับผม
ดูแล้วนะครับวัตถุดิบนะครับของแต่ละอย่างในการประกอบอาหารเมนูนี้ หาได้ในไทยหมดเลย
ใช่ครับ ที่เสียมเรียบก็มีเหมือนกันครับ
มีหมดเลยมีพริกแห้งนะครับอันนี้เป็นใบโหระพากระเทียมขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีเหมือนไทยหมดเลย
ครับ ครับ ครบครับ ครบทุกอย่างครับ
ครบทุกอย่าง แล้วที่สำคัญนะครับร้านนี้เป็นร้านอีสานไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบในรสชาติแบบแบบอีสานไทย
ไทยๆครับ
มาถูที่นี่เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน
แน่นอนครับ
นะครับโดยเชฟใหม่การันตีครับผมอ่าร้อนกำลังดีแล้วต่อไปทำอะไรกันครับ
ใส่เครื่องต้มยำเลยนะครับ
ครับ
เทลงไป
เป็นเครื่องต้มยำ
ครับผม
อย่าบอกนะว่าเมนูนี้เนี่ยเราจะมีการนำผลิตภัณฑ์นมหนองโพใส่เข้าไปด้วย
ครับผม
เสร็จแล้วก็ใส่เป็นซี่โครงหมูที่เราเคี่ยวไว้นะครับ
ครับทัวร์กันมาแบบถูกเวลามากๆนะครับตอนนี้อากาศที่นี่กำลังเย็น
ครับผม
กำลังแบบน่านั่งมากๆหน้าร้านอย่างเงี้ย
ครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
อากาศดีเนาะ
ครับผมอาหารก็น่าจะอร่อยมากๆดูแล้ว
ผลิตภัณฑ์หนองโพเนี่ยครับมีความผูกพันอะไรกับเสียมเรียบบ้างคือแบบว่าได้ได้นำผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ามาในฝั่งนี้บ้างหรือยังฮะ
เข้ามาแล้วครับผมผลิตภัณฑ์นมหนองโพเข้ามาสิบกว่าปีแล้วครับผมเข้ามาเข้ามานานค้รับผมตามร้านตามห้างมีมีนมหนองโพแน่นอนครับผมมีหมดเลยครับผม
ครับ โอ มีหมดเลย อื
ก็ก็มีหลายรสชาติครับตอน
ม ครับแต่ต้องบอกว่านมทุกรสเนี่ยเข้ามาหมดแล้วเรียบร้อยโอ้มีความผูกพันกับชาวพี่น้องกัมพูชานานแล้วนะครับผมก็มาสามารถที่จะมาอุดหนุนกันได้ดีนะครับจะได้เห็นแบบครัวเปิดแบบนี้แล้วก็มาดูว่าเชฟเนี่ยเราใส่อะไรเข้าไปบ้างวันนี้เราจะมีการนำหนองโพนี่เข้าไปปรุงด้วย
ข้าวหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม นานแล้วครับผม
อ่า
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ
อือหือ
พริกกับใบโหระพาครับ
ใบโหระพา
เน้นๆไปเลยชอบเผ็ด
ดูแล้วไม่หวงใบโหระพาเลยอ่ะ
ไม่ครับ
โหใส่ไปเต็มถ้วยเลย ผมเคยไปทานอาหารอีสานบางร้านนะครับโหระพามีอยู่สี่ใบ งงมาก แต่ที่นี่นะครับให้ไปเป็นถ้วย รับรองว่าถึงเครื่อง
ครับผม
ถึงเครื่องเลย แต่พูดถึงแล้วทำไม่ยากเนาะ สามารถท่านท่านผู้ชมทางบ้านสามารถทำกันได้เองนะครับ ตามวิธีการนี้เลยนะครับผม
ครับผม
เอ่อเมนูนี้เนี่ยนะฮะคือถามหน่อยว่าชาวเสียมเรียบเนี่ยเขารู้จักกันไหม
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักเลยใช่ไหม
รู้จักครับจะ
ถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องถามถึงเลยเมนูนี้
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าว่าร้านอาหารอีสานไทยชิค อย่างนี้ก็คือต้มแซ่บเอยน้ำตกหมูเอยลาบหมูเอยก็
อืม
ก็มีให้ให้ชิม ก็คนเสียมเรียบที่หรือคนกัมพูชานี่ก็คือชอบเลยแหละครับ
ครับ คือเป็นคนพื้นที่จริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบเออชาวไทยมากัมพูชาแล้วก็มาถามถึง
ไม่ครับเป็นคนกัมพูชาเลยครับใช่ครับ
กัมพูชาเลย แล้วเขารู้จักเมนูนี้ด้วยโอ้โหนี่เห็นไหมบอกแล้วอ่ะฮะเอ่อเมนูอีสานบ้านเรานะครับ
รู้จักครับ
ครับสุดยอดครับผม
ผมโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ
ครับผม ได้ได้กินก็อยากจะทานแล้วครับผม
ใช่ครับมันมันเป็นกลิ่นที่พอเราสูดเข้าไปแล้วเรานึกถึงบ้านนะครับ
ครับ
<laughs> มันแปลกนะเรื่องอาหารเนี่ย โอ้พอแบบมันเป็นกลิ่นที่ใช่อย่างที่แบบอดีตสมัยเด็กๆเราเคยชิมมาเนี่ยเรานึกถึงบ้านทันทีเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อืมโอเค สำหรับเมนูนี้นะครับต้มแซ่บกระดูกหมูก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว หอมไหมครับผม
ครับหอมมากๆเลยครับผม
หอมมากๆเลย
ได้ได้กินก็อยากจะรับประทานเลยครับผม
อยากจะรับประทานเดี๋ยวเราก็ต้องไปหลังไมค์กันต่อนะครับผมครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณนพคณานะครับผมรองประธานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดแล้วก็ขอบคุณเชฟใหม่ด้วย
ครับผม
ครับผม
นะครับที่มาทำอาหารอร่อยๆให้เราเนี่ยได้เดี๋ยวเตรียมรอไปชิมกันข้างในนะครับวันนี้ครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับอีสานไทยคิทเช่นเสียมเรียบนะครับแล้วก็โรงแรมเมโลดี้บูติกโฮเทลสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ออกุลออกุล
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ